มีปัญหาอะไรจ๊ะ
ลูกชายป่วยบ่อยครับ
ลูกชายป่วยบ่อยเจ้าค่ะ
คนไหนอ่ะ
คนนี้ครับ
เขาเป็นโรคอะไรเขามาจากที่ไหน
มาจาก
จังหวัดอะไร
อุบลครับ
อุบลเหรอ
ครับ
หมอเขาว่าไงว่าเป็นโรคอะไร
หมอเป็นว่าเป็นโรคคาวาซากิ
คาวาซากิคืออะไรวะ
ครับ หลอดเลือดหัวส่วนเลี้ยงหัวใจอักเสบ
หลอดเลือดหัวใจอักเสบ
ครับ
กี่ปีมาแล้ว
ก็ปีนี้ครับ
ปีนี้ฉีดวัคซีนไปกี่เข็ม
ฉีดวัคซีน2ครับ
ฉีดวัคซีนมากี่เข็ม
วัคซีนโควิดค่ะ
สองเข็มเนาะเขาฉีดไหมโรงเรียนเขาก็จำไม่ได้แล้ว
เข็มเดียวก็พอของโยม
พอไปฉีดวัคซีนมาเขาเลยเป็นปกติเด็กพวกนี้มันไม่มีวันเป็นหรอก ไปฉีดมา2 เข็มใช่ไหม
ครับ
พอฉีดปั๊บหลังจากนั้นไม่นานก็
เป็น
แน่นหน้าอกเจ็บหัวใจใช่ไหม
หมอนัดวันที่18ไม่ใช่เหรอผ่าตัดให้หำอ่ะ
อ๋อตัวนั้นไอ เป็นสองอย่างเป็น
ตอนนี้มีอาการอะไรบ้าง
ตอนนี้หมอนัดอยู่ครับหมอนัดไอ ตรวจระบบคลื่นหัวใจ
เคย อยู่เฉยๆแล้ววูบไปเลยมีป่ะ
ไม่ครับ
ไม่แค่ว่ามันเจ็บใช่ไหมเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บนี่ใช่ไหม เฉลี่ยวันหนึ่งเจ็บกี่ครั้ง
นานๆจะเจ็บครับไม่ได้เจ็บทุกวัน
ไม่ได้เจ็บทุกวันใช่ไหม
ครับ
อาทิตย์หนึ่งเจ็บสักครั้งหนึ่งได้ไหม7 วันแล้วก็เจ็บมาบ่นให้เราฟังกี่ครั้ง
บอกหลวงตาสิทุกงวด
2-3 อาทิตย์มั้งครับ
2-3 ที่มันเจ็บครั้งหนึ่ง
ครับถ้าเขาวิ่งเนี่ยถ้าเขาออกกำลังกาย
ถ้าวิ่งออกกำลังกายเมื่อไหร่จะเดี๋ยวจะเป็นเลย
ครับครับ
เพราะมันแน่นหน้าอกไง
อ๋อ
มัน
เขาอยากถามว่าเขามีเจ้ากรรมนายเวรของเขาไหมหรือว่ายังไงเป็นหรือว่าเป็นโรค
ยังไม่มีอะไรหรอกมันเป็นยาไปกินน้ำมนต์ไป
โอ้
รีบๆไปกินเลย
กราบกราบสาธุ
ห้ามฉีดอีกเด็ดขาดเลยนะ
ครับ
ยาอันตรายจะตายมันจะฉีดแล้วเด็กทุกคนน่ะป่วยหมด แล้วนอนแล้วไม่อยากจะลุกหรือเปล่า ใช่ไหม
ครับ
พอนอนแล้วมันไม่อยากไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงใช่ไหม
นอนไม่ค่อยอยากลุก
นั่นแหละรีบๆไปกินน้ำมนต์ไปกินเยอะตามนี้เดี๋ยวก็ดีขึ้นอย่าไปฉีดอีกนะ ไม่ต้องไปฉีดอะไรทั้งสิ้นเลยชีวิตนี้เข้าใจเปล่า เขาให้มาเกิดเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาฉีดยา ร่างกายมันดีอยู่แล้วไงแล้วถูกหมอมันหลอก ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปมันเอาอะไรฉีดเข้าไปไม่รู้ตายกันเยอะแยะหมด
ครับ เกือบไม่ทันคืนเดียว หมดไอ้ ยาไอ้กระปุกละ50,000สี่กระปุก
มึงก็ตายก่อนแล้วไม่ต้องไปฉีดอะไรหรอกพอไม่ต้องหาเงินแล้ว เอาหัวมาเนี่ย
เอาหัวหาปู
หมดเวรหมดกรรมวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในร่างเนี้ยเอาบุญหลวงพ่อเราออกไปจากเด็กน้อยด้วย
สาธุ สาธุ
กลางคืนนอนหลับดีเปล่า
ดีครับ
หลับไหลเลยใช่ไหม
ครับ
จนเหลน
บางทีก็ละเมอ
ละเมอใช่ไหม
ชอบละเมอ
เอาวิญญาณทั้งหลาย ออกไปจากร่างนี้ได้แล้ว หมดเวรหมดกรรมเอาบุญเอากุศลไปพุทธังหายธรรมังหาย นี่เธอ
อ่า
ร้อยไปโชคดี
อ่า
เอาน้ำมันต์ไปกินเยอะๆตามนี้
นี่แหละนี่แหละ
ขอบคุณมากปู่ท้าวเวสสุวรรณมากเลยค่ะ
เจ้านคร
ครับ
นี่แหละตัวเด็ด
เป็นไรลูกมาด้วยกัน
นั่ง นั่งลงครับ
บอกอาการหลวงพ่อนั่น มีเคย
ว่ามาด้วยกันเหรอ
ครับ
หลานครับ
หลานเนี่ยเป็นไร
มีอาจารย์เคยท้วงติงอยู่
ปวดหัวครับผม
ปวดหัวเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ปวดตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ บวช สึกมาครับไปธุดงค์มา
ตั้งแต่เพิ่งสึกมาเจ้าค่ะเพิ่งไปธุดงค์มาเจ้าค่ะ
เป็นพระมาเหรอ
ครับ
ครับไปธุดงค์
แล้วบวชได้กี่พรรษา
ปีหนึ่งครับ
พรรษา
ปีกว่า
บวชได้พรรษาเดียว
ครับผมพรรษา
แล้วสึกมาเพื่ออะไร
ที่แรกว่าจะมาทำงานครับเลยไม่ได้ทำครับผม
กลับไปบวชหายปวด
<laughs>
แล้วต้องเลี้ยง
เขาเป็นในแบบบางทีก็เบลอนั่งคุยคนเดียวนั่ง
เดินไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่แล้วตอนเป็นพระเบอร์ป่ะ
ก็ไปธุดงค์มาหลังจากไปธุดงค์มาครับเป็น
ไม่ตอนเป็นพระเบอร์ป่ะหรือก็ปกติ
ตอนเป็นพระก็มีอาการ
มีนิดหน่อยมีเบอร์เหรอ
ครับผม
ครับ
เบลอพูดคนเดียวบางทีก็
เห็ น
บอกขึ้นไปที่ละ
มีหมอก็
จัดสำรับ
ตู้บอกพูดไป
ท้วงติง
อาหาร
เลย
ว่ามีเจ้ากรรมนายเวรอะไร
วางไว้โน่นวางไว้นี่อย่างนี้
มี
ลืมขี้หลงขี้ลืม
เจ้ากรรมนายเวรใช่ไหม
ร้อนเหมือนลักษณะ
ครับ
มันเหมือน
มี
ร้อน
หลอนน่ะปู่
หมอ บอกว่ามีเจ้ากรรมนายเวรเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ร้อน บางทีเขาจะพูดว่าตัวเองเป็น
แล้วตอนกลางคืนเนี่ย
ตำรวจในก่อนเนี่ย
ตอนกลางคืนเมอละเมอขึ้นมาเดินนะป่ะ
ใช่ใช่
ใช่บางทีก็
ครับ
แล้วก็วิ่งหนี
ขึ้นบนหลังคาบ้านครับบางทีก็เดิน
นอนอยู่กับที่นอนหลบนอนไปเรื่อยๆกลางคืน
ไป
วิ่งเข้าป่าเข้าอะไรไปน่ะหลวงตา
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
บอกหลวงตาไปโลก
เคยเสพหรือเปล่าเคยเสพเปล่า
เสพนะเคยครับ
เคย เคย
เคยเสพ
เคยเสพ
มีผีในยาเสพด้วยขอบอก มันไม่ใช่แบบว่าเสพอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
ในที่ไอ้พวกที่มันเสพมันมีผีเข้าไปด้วย
อ๋อ
แล้วผีมันก็เพี้ยนเพี้ยนด้วย
เออเออ วิ่งขึ้นบนหลังคาบ้านแล้วก็วิ่งเข้าดงเข้าป่านี่พูดให้หลวงตา
แล้วนี่ไม่เป็นมานานยัง
เป็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นครับถ้าหากเขากินเหล้านี่เขาจะเป็นหนัก ถ้าไม่กินเหล้าเขาจะนั่งอยู่เฉยๆอยู่บ้าน
ไปบวชก็ไม่หายหลวงตา
กินเหล้าปั๊บนี่นะผีแสดงตัวเต็มที่เลย
ใช่ครับ
ใช่
ผี
ตาขวางเหมือนจะตีจะฆ่าคน
ตาขวาง
คือเมื่อไหร่ขาดสติปั๊บ
เขาน่ะ
จะว่าตัวเองเป็นตำรวจเก่าเออ
ผ
เคยีทำ
มันเข้าเต็มที่เลย
เคยสักอันเป็นอะไรนะตำรวจเคยเขาเรียกอะไรวะ
เพราะว่าผีมันคุมพื้นที่เลยไง
เขาคุมตัวเองไม่ได้ครับ
ก็ถ้าเมามันไม่มีทางหรอก
เขาเมา เปลี่ยนไปเลย
เมาก็ ผีคุมหมดเลยมันจึงถึงทำอะไรไม่รู้เรื่องไง
แล้วจะทำยังไงหลวงปู่ช่วยหน่อย
กลับไปบวช
ไปบวชเลยอ่ะ
ใช่ เขาก็ว่าอยากบวชอยู่ครับ
ไม่มีทางอื่น กลับไปบวช อยู่กับเป็นพระนั่นแหละ พอออกมานี่เดี๋ยวผีก็พาไปตายอยู่ดี
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะโดนใจให้กระโดดขึ้นไปนู่นไปนู่นไปนี่
ใช่ใช่กระโดดทุกวันนี้ก็กระโดด
<laughs> มันมีเจ้ากรรมนายเวรที่เขาจะรอเล่นงานเราอยู่เราจะรอดได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในวัดเป็นพระ
ยังไม่หมดใช่ไหมครับ
เอาครับ
ยังไม่
ไม่หมด
อยากให้หลวงพ่อแนะนำเยอะๆหน่อยเพราะว่ามันจะได้ทำถูก
มันไม่มีอะไรมันมีแต่ผีที่อยู่ในตัวเขาจะเล่นงานเขา
เออ
คือถ้ามาเป็นชาวบ้านนี้นะ มันไม่มีอะไรคุมแล้วเดี๋ยวเวลาเขาฉลองกันก็ชนแก้วปั๊บผีเข้าเลย
เออใช่ครับ
พอชนแก้วปั๊บผีเข้าเลย
แล้วจะทำยังไงถึงจะไม่ไปบวชอย่างเดียว
ไปบวชอย่างเดียว ไม่งั้นไม่รอด
อ๋อ
เจ้าคือกัน
ครับ
อ้าวกราบปู
ผมขอ
สาธุ
อยากถาม
เธอเป็นพ่อเหรอ
ปัญหาธรรมอยู่ครับ
ครับผม
เออ
เจ้าถาม
ก็อยากถามปัญหา
ไปทำให้เขาไปบวชเถอะ
ครับ
มันจะได้เห็นหน้าลูก
เอาอยากถามเลย
แต่ว่าผมที่
อะไรนะ
ถามปัญหาธรรมเข้ามาใกล้ๆปู่
ครับ เรื่องผมอยากถามเรื่องปัญหาธรรมนะครับ
ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
คือผมชอบนั่งเข้าสมาธิ
เออ
ทีละชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าจะเข้าได้
เออ
มันจะล่อนไปเรื่อยๆ
เออเออเออ
พอดึงเข้ามาแล้วก็พอได้สติน้ำหูน้ำตาไหลน้ำลายไหลเปียกหมดแหละชุดขาว พออยู่นิ่งปั๊บ ผมจะอยู่อย่างนี้ มันมีอะไรมาทับตรงนี้ หนัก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 จนน้ำตาผมไหลจนอดไม่ได้อ่ะหลายครั้งแล้วผมถอนออกมา ว่าจะผ่านตัวนี้ผ่านไม่ได้สักที
อย่าไปคิดอะไรมากเราก็อาจจะมีบุญเก่าเป็นนักบำเพ็ญเพียร คราวนี้เนี่ย มันก็อาจจะเคยเข้าฌานเข้ากรรมฐาน มันก็จะสงบลงไปสงบกับตัวมันก็จะหนักมั่งอะไรบ้างใช่ไหม
ครับ
และเราอ่ะก็คงจะมีอุปนิสัย การเป็นฤาษีมั้ง
<laughs> ผมชอบเลย
เรามันเป็นฤาษี อ๋อ
<laughs> ผมเคยถามพระอาจารย์ที่ว่ารู้ๆก็แนะนำผมไม่ได้สักองค์เลย
เป็นฤาษีก็ไปทำตัวเหมือนฤาษีนั่นแหละ
นะครับ
ในเมื่อเราบำเพ็ญเพียรมาแบบนี้เลยทำไงอ่ะ แล้วทำมาหากินนะวะ
ผมชอบปลูกผักครับและ
อะไรนะปลูกผักเหรอ
ชอบปลูกผักปลูกทำนาปลูก
ทำนาปลูกผัก
ปลูกก็ปลูกไปแล้วก็พอทำตัวเป็นฤาษีนั่นแหละ
ผัก แต่พวกสัตว์พวกอะไรนี่ชอบอยู่กับผมนะหมูเอเป็ดไก่นี่
เพราะฤาษีมันอยู่กับไอ้พวกสรรพสัตว์ไง
ไม่ว่าอะไรเลี้ยงอะไร
เดี๋ยวมันก็มาหา
ขยายไปหมด เออเป็ดไก่นี่คนอื่นตายหมดของผมไม่ตายเลย
นั่นแหละ
และผมเป็นคนเอ็นดูสัตว์ด้วย <laughs> สัตว์เลี้ยง
ติดอะไรนะ
พวก
เอ็นดูสัตว์เลี้ยง
เป็นคนที่เอ็นดูสัตว์เลี้ยงเจ้าค่ะหลวงพ่อรักสัตว์เจ้าค่ะ
เอ็นดู
ก็เนี่ยพวกฤาษีมันอยู่กับพวกสัตว์อยู่ในป่าง่าย พอมันจะมีคลื่นพอเจอกันมันก็อยากจะเข้ามาหาใช่ไหม
นะครับ ครับที่จริงผมน่ะหนวดเขายาวนี่
แล้วไปตัดทำไม
<laughs> พ่อครับพ่อเสียครับ
พ่อ ไปเป็นฤาษีได้เลยอย่าไปยุ่งกับมนุษย์เลย ชีวิตเรามันต้องเป็นฤาษีมันทำอะไรไม่ได้ไอ้นั้นก็ต้องเป็นนักบวช
เหมือนพระอาจารย์เหมือนหลวงพ่อพูนแหละไปเจอพระอาจารย์ที่ไหนก็แนะนำให้แต่ผมบวช
ไปบวชเถอะอย่าไปเสียเวลาเลย มันมีภาระอะไรเปล่า
ครอบครัวลูกเขาครับลูกชายยังเท่ากับคนนี้อยู่ครับ
ครับ ผมกะว่าจะ อายุ
แล้วใครเลี้ยงดูกูอ่ะ
เขาแฟนเขาทำงานกรุงเทพเขาเลี้ยงดูลูกชายคนเดียวครับ
ก็ไม่เป็นไรเราก็เป็นฤาษีแล้วก็ปลูกผักแล้วเอาเงินให้มันไปกินให้ไปโรงเรียนเฉยๆธรรมดาแหละ
ครับ ครับ
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยฤาษีมันก็ไม่ต้องไป อะไรมากมายมันก็
ผม
เป็นนักบำเพ็ญน่ะ
ครับแล้วผมจะแก้ยังไงครับไอ้ที่จะผ่านตรงนี้ได้ครับเหมือนเอาภูเขาทั้งลูกเลยมาวางตรง
ไม่
ที่หนักเขาอยากจะแก้ตรงที่หนัก
นี้ ทับตรงนี้ จมจมลงเรื่อย
ตรงตอนมันหนัก
จนผม ผ่านไม่ได้เลยตรงนี้
เขาเลยถอน
คือเราอะไปเพ่ง
ผมจะผ่านตรงจุดนี้ได้ครับ
เราต้องเปลี่ยนจากเพ่ง
อ้าว
ไปดู
หลวงพ่อรู้ได้ไงว่าผมเพ่ง
ไอ้พวกฤาษีมันชอบเพ่งอยู่แล้วไม่เพ่งหินเพ่งอะไรก็ไม่รู้
ใช่ ผมเพ่งเทียนหมุนรอบรอบตัวเลย
เพ่ง ไฟเพ่งน้ำเพ่งดินเพ่งลมพวกนี้มันเพ่งอยู่แล้วไงมันเป็นฌาน มันก็เพ่งเพ่งยิ่งเพ่งดินเนี่ยมันจะหนักตึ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 ก
ครับใช่ครับ แต่บางทีผมนั่งอยู่งี้ถ้าสติผมดีเขานั่งอยู่นู้นไกลๆเขาคุยกันผมได้ยินเฉย
ก็ฤาษีมันเข้าใจไหม
อ้าว ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ฤาษีเนี่ยมันมีฌานพอได้ถึงฌานสี่ปั๊บมันจะหูทิพตาทิพย์ มันจะเป็นอัตโนมัติ
ใช่บางทีผมได้ยินเองเลยอ่ะ
บางทีอยากได้ยินก็อธิษฐานได้บางทีไม่อยากได้ยินมันก็ได้ยิน ฤาษีเขามีฤทธิ์ไง พระอำนาจจิตเขามันเข้มข้นมันแรงไง
และหนังสือธรรมมงธรรมะพระไตรปิฎกก็อะไร ผมก็ท่องได้จนหมดเลยครับ
ฤาษีมันไม่ต่างอะไรกับพระหรอก
ครับ
มันพอๆกันนั่นแหละ อันนี้เลี้ยงลูกก็เลี้ยงไปปลูกผักไป
ฟังฟังฟังพ่อท่องนะ ไม่ได้ท่องเองนะพ่อสวดบุญนี่ผมจะ
ไม่ปลูกผักแล้วมีคนมารับซื้อใช่ไหม
ฟังเลย มีครับ
แล้วก็บอกว่ามารับซื้อเราเอาเงินมาแล้วก็จัดสรรให้ลูกไปก็ไม่มีอะไรเนี่ย
ผมแทบไม่ได้ไปขายเองเลยเขามาซื้อที่
เขามีคนมาซื้อแล้วผักเราก็ปลูกดีด้วยใช่ไหม
เพราะผม ครับผมไม่ได้ใช้สารเคมี
นั่นแหละเขาธรรมชาติเพราะพลังจิตเนี่ยมันทำให้ผักโตเร็ว
คนคนแถวนั้นยอมเลยว่าปลูกได้ไงไม่ใช้สารเคมี
มันมีพลังจิตของคนปลูกด้วย
อ๋อครับผม
เข้าใจป่ะไอ้พวกกิเลสเยอะนะไปจับผักนะเฉาเน่า
ครับ ครับ
คนที่แบบมันมีพลังจิตนะไปจับปั๊บนะผักมันโต มันไม่ใช่ปุ๋ยหรอก
ใช่ เหมือน
ใช่ป่ะ
เลยครับหลวงพ่อพูดถูกเวลาผมไปจับผักจับอะไรเอ้ยผมก็อ้าวโตเร็วๆนะ
เดี๋ยวมันก็โตแล้ว พูดกันมาหน่อยเดี๋ยวมันก็โตแล้ว
เออ ครับผมพูดกับผักกับ <laughs> ต้นไม้ไปกันแหละถ้าคุยกับเขา
คืองี้ก็ไปปลูกแล้วก็ถึงเวลาก็ให้มันเอามันมารับเราเอาเงินมาให้เราเราก็เอาเงินเก็บให้ลูก
โอเค ครับ
แล้วก็ เป็นฤาษีนี่แหละ
ผมหายข้องใจแล้วครับ <laughs> เก็บกดมาตั้งหลายปีแล้ว
วิสาเหรียญน้ำปูเพิ่นแหน่ไปแห่
คือถ้ามันหนักเนี่ยนะก็เปลี่ยน คือจริงๆเนี่ยถ้าเปลี่ยนไม่เพ่งแล้วเนี่ยเปลี่ยนเป็นเจริญสติก็จะดี
ครับ
แต่ถ้าว่าเพ่งนะมันหนักใช่ไหมเพ่งดินแล้วมันหนักใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไปเพ่งลมเฮ้ยมันก็จะเบา เพ่งลมคือเอานี่นะเอาธงเนี่ยนะ ไปตั้งบน แล้วเวลามันสะบัดใช่ไหม
ครับผม
เราก็ดูนี่เป็นอารมณ์ แล้วก็เอาเข้ามาในใจมันก็จะเบา แต่ว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย ไอ้พวกเพ่งเนี่ยมันเพ่งมาหลายชาติแล้วไง อยากจะไปไหนอยากจะไปนิพพานหรือเปล่า
ผมอยากเกิดในยุคสมัยของพระอริยเมตไตรครับ
เอาละ <laughs> เนี่ย เมื่อเราเจริญสติแล้วต้องเอาปัญญาด้วยไอ้พวกฤาษีเนี่ยเขามีแต่ฤทธิ์มีเดชมีแต่ฌาน ฌานก็คือแบบว่าใจสงบใจดีแต่ว่าปัญญายังไม่เกิด พานจะไปพระนิพพานมันต้องมีปัญญาด้วย ปัญญาก็ พิจารณา กายและใจ เจริญ สติปัฏฐานสี่รู้จักหรือเปล่า สติในกาย เห็นอาการที่มันเคลื่อนไหว ดูมันอย่างเดียว เข้าใจมันโดยไม่ต้องเป็นเจ้าของ แล้วก็เห็นธรรมชาติของมันมันจะสอนเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเกิดขึ้น มีการตั้งอยู่มีการดับไป มันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา ชีวิตมันไม่มีอะไรมั่นคงเลยมันมีแต่การเปลี่ยนแปลงไป เราถูกหลอกให้ไปยึด
นั่นแหละ
ว่า
นั่นแหละหลวงพ่อถูกเลยผมมัวแต่ ไปเพ่งอย่างเดียวจะเอาวิชาอย่างเดียว
ไม่เอาแล้ววิชามาหลายชาติแล้วไม่มีประโยชน์ <laughs> คือเข้าใจไหมไอ้มนุษย์เนี่ยมันมีวิชามานานแล้วแต่มันไปไหนไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีปัญญา
ครับ
ขอเปลี่ยนเป็นปัญญาบ้าง
ผมจะเปลี่ยนเป็นปัญญาทีนี้
เปลี่ยนเป็นปัญญาไปดูวิดีโอหลวงพ่อเดี๋ยวมัน ดูเปล่า
ยังเลยครับ
ยังไม่เคยรู้จักหลวงพ่อเหรอ
ผม
ไม่รู้
ใคร
ได้ยินชื่ออยู่นะหลวงพ่อกิติกิตินี่เหรอ
นี่รู้ดูทุกวัน
ไม่ใครไปรู้จักเราวะ
รู้จักดูทุกวัน
เธอเหรอ
ผมมากับพี่สาวครับผม
ครับ
นี่พี่สาวเป็นน้อง
ไม่รู้ครับ
พอดีว่าหลวงพ่อพอดีเลยผมอยากจะไปให้ท่านแนะนำเรื่องสมาธิด้วย
เขาชวนเหรอ
ครับพี่สาว
เธอก็เลยมาเลย
ครับผมยิ่งแสวงหาล่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ผมยิ่งอยากเจอหลวงพ่อที่ปฏิบัติดีปฏิชอบได้
ให้หลวงพ่อชี้ทางให้สิ ทำยังไง
ไม่ก็ เขาไปพระนิพพานอยู่แล้วไงเขาก็ไม่เอาแบบชาวโลกหรอก แต่คราวนี้เนี่ยเป็นฤาษีไปพระนิพพานไม่ได้เพราะว่าไม่มีปัญญามีแต่ความสงบ
ออกบวชซะ
ก็เปลี่ยนจากกสิณมาเป็น อานาปานสติ
ก็ได้อะไรก็ได้ที่มันเจริญให้เป็นปัญญา ให้รู้ตามความเป็นจริงคือจากที่เพ่งใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องไปเพ่งดูธรรมชาติในตัวเรา ธรรมชาติในตัวเรามีอะไรมีกายมีเวทนามีจิตมีธรรม กายนะกายมันเคลื่อนไหวไงก็ดูมันดิลมนี่ก็เป็นกายนะอานาปานสติเนี่ยเป็นกายชนิดหนึ่งมนุษย์ประกอบไปด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมไอ้ที่ อานาปานสติก็คือดูลมที่มันเข้าไปดูลมที่มันออกมาแต่คราวนี้ลมมันละเอียดหาดูก็ดูกายไง ดูกายก็คือลมเนี่ยมันทำให้กายขยับเขยื้อน มันมีการเคลื่อนไหวเราก็มองการเคลื่อนไหวมันไปเดี๋ยวจิตมันสงบเองนะเนี่ย มันได้ถึงฌานสี่แล้วอ่ะ ฌานสี่แล้วเนี่ยนะสงบแล้วก็กลับมาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จะได้ปัญญาญาณ
อ๋อมันจะได้เร็วใช่ไหมครับ
ได้เลย
แล้วครับ
คือแทนที่ไปเพ่งไอ้พวกที่ได้ฌานนี้นะ มันไม่มีใครสอนนะมันก็จะเอาความสงบนี่นะ ฉันอยากจะรู้ว่าไอ้บ้านนี้มันพูดเรื่องอะไรปุ๊บมันรู้เลย ฉันอยากจะเห็นภาพว่าอันนี้เนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นมันเห็นเลย ฉันอยากอธิษฐานจิตอะไรนี่นะอธิษฐานแล้วมันเป็นเลยเพราะว่าฌานสี่เนี่ยเป็นฌานที่มีพลังเป็นอิทธิฤทธิ์ พวกพระเกจิอาจารย์ดังๆเนี่ยที่มีฤทธิ์มีเดชเนี่ยเขาก็ได้ฌานสี่กัน คราวนี้ถ้าเราได้ฌานสี่แล้วเนี่ยถ้าเราเอาฤทธิ์เอาเดชมันก็ไปไหนไม่ได้แต่ถ้าเราเอาเป็นปัญญาเราก็บอกว่าขอให้ปัญญาเกิดขึ้น เราก็มาพิจารณาธรรมมันก็จะกลายเป็นความละเอียด มันก็จะกลายเป็นความลึกซึ้งเข้าไปดู ในเรื่องของรูปนามแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดญาณมันญาณแล้วนะไม่ฌานนะ ฌานนี่มันเป็นความสงบของสมาธิฌานหนึ่งก็มีวิตกวิตาวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา อันนี้มันมีห้าอารมณ์ พอขึ้นเป็นฌานที่สองเนี่ยมันก็จะตัดวิตกวิจารออกไปมันก็เหลือปิติสุขเอกคตา มันขึ้นฌานที่สามมันก็จะตัดปิติเหลือแต่สุขกับอารมณ์หนึ่งเดียวพอฌานที่สี่นี่มันไม่มีสุขแล้วมันเป็นอารมณ์ว่างเปล่าและก็มีใจตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวฌานเนี่ยเป็นฌานที่จะทำให้เกิดฤทธิ์เกิดเดช ใครเข้าถึงฌานนี้ได้นะเข้าไปจนลึกนะถอนออกมาอธิษฐานนะ
นะครับ
จะได้สมความปรารถนา
บางทีผมก็เดาใจคนอื่นออก
ไม่ต้องดาวเราเพราะรู้เอง
ไม่รู้มันรู้เองเหมือนหลวงพ่อว่า
มันจะรู้เลยถ้าสมมติส่องไปปุ๊บใช่ไหม แล้วสงสัยนิดนึงนะ ว่าเอ๊ะเขาคิดอะไรนะเดี๋ยวมันจะบอกเลย ไอ้คนนี้
เหมือนหลวงพ่อพูดเลย
เขาจะบอกว่าเขาจะบอกเลยว่า <coughs> กุ้มใจเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่เป็นงั้นเป็นงี้อยู่
ที่ไรที่พวกไก่ชนมาให้ผมเอาข้าวเหนียวอะไรมาให้ผมเสกให้ พวกเขากลับไปนี้ผมจะไม่ค่อยสบายใจเลย
เพราะอะไร
ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้หลวงตา
เข้าของมาถวายเราเหรอ
ไม่ พวกไก่ชนชอบตีไก่อะ
เอาโชคที่ไก่เหรอ
ชอบเอาไก่ไปชนครับเขาจะเอาข้าวเหนียวเอาอะไรเอาพวกขมิ้นข้าวเหนียว
อย่าไปยุ่งกับคนเลวเดี๋ยวฌานจะเสื่อม
เอามาให้ผมเป่าให้
ไม่ได้ไปสร้างบาป
แล้วไก่มันก็ชนะผม
ก็เพราะว่ามันเป็นพลังจิตไง
มันรบกวนหลายครั้งหลายครั้งแล้วทีนี้ผมไม่สบายใจ
มันเป็นพลังจิตมันเป็นพลังจิต เข้าใจเปล่า
ครับ
ไอ้พวกฤาษีนี่เนี่ยมันเหาะได้นะเว้ย คราวนี้เนี่ยถ้ามันไม่มีปัญญาหรอกใครมาขอร้องอะไรมัน ก็ใจอ่อนไปตามเรื่อง
ที่ให้เขาไปทุกครั้งผมจะไม่สบายใจเลย
ไม่ได้
ว่าผมทำผิดหรือเปล่า
มันผิดคุณธรรม
ครับ
มันไม่มีปัญญาให้เขาไปตีกันได้ไง
ครับ
เดี๋ยวเป็นกรรมก็มาตีเราอีก ไม่ได้และให้เขามั่วสุมก็ไม่ได้พอเจอมันมานะหนีเลยปิด
เออแปลก เหมือนหลวงพ่อพูดไอ้พวกนั้นชอบมาหาผมล่ะ
มันรู้เด้ไอ้นี่มันเป็นฤาษีนี่ว่าเขารู้ว่าฤาษีมันมีฤทธิ์ให้มันมาให้เราอธิษฐาน
หายข้องใจแล้วหลวงพ่อ
<laughs> เหรอ
หายข้องใจแล้ว
หายข้องใจแล้วเจ้าค่ะ
อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวคนอื่นจะได้ดู
หลวงพ่อจะได้
หายข้องใจแล้วผม
เอาหลวงพ่อไม่มีของดีให้ลูกให้หลานบูชาบ่
กลับ
ของดีเหรอ
ค่ะ
ไม่มีของดีของแดนเลย
อุบลก่อนนะครับปู่
อ่ะบูชาหลานชอบป่วยอ่ะลูกเอาตังค์ไปบูชากับปู่เร็ว
รูปมารูปมา
ไป
เอารูปหลวงพ่อมา
เอาตังค์ไปบูชา
ไปกินน้ำมนต์นั่นแหละของดีแล้วแหละ
แล้ว
ไปบูชาของดีมา
ครับปู่เรื่องไป
ค่ะได้ทุกคน
1 2 3 4 5 6 7 คนหลวงพ่อ
กราบไปหาปู่
ไม่ไป
ครับ
ไปตัดเองไปแปะเองไปทำเอง
ตังวางให้ปู่ เอาวางลงวางลง
เอาไว้นี่
ใส่ผ้า
ถ้าเกิดปัญญา
ฌานสี่ก็คือ ปัญญา อยู่กับปัจจุบัน
คือ ฌานสี่มันเป็นฤทธิ์แต่ว่าเราจะใช้ฤทธิ์แบบที่เป็นปัญญาหรือว่าเป็นอิทธิฤทธิ์
จะอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมครับฌานสี่
อยู่ปัจจุบันมันอยู่แล้วไงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าพูดง่าย เราเนี่ย จุดเตาแก๊สไว้
เอาไปใส่กรอบ
และเราเนี่ย จะเอาอะไรเอาไปย่างเป็ด <laughs> ย่างไก่เราจะไปต้มน้ำเราจะไป ตีเหล็กมันอยู่ที่เราเพราะไฟมันร้อนแล้วไง
ครับ
ถ้า
อ๋อ
เออ
ไฟมันร้อนใช่ไหม
ครับ
คุณจะตีเป็นมีดก็ได้ คุณจะตีเป็นค้อนก็ได้
ตัวนั้นคือปัญญาใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ตัวนั้นคือปัญญาใช่ไหมครับที่จะเป็น
ก็แล้วแต่เราไงสมมติว่าเราอยากได้ปัญญามันก็จะพาเราไปสู่ปัญญา
ครับ ปัญญาคือเราอยากได้มีดได้ขวานได้อะไรตีได้หมด
ไม่ก็คือเราเลือกไง
ครับ
สมมติว่าไอ้บางคนบอกอยากได้มีดไปฆ่าคน <laughs> มีดมันก็จะคมใช่ไหม
อืม ครับ
เราอยากได้ปัญญาที่มันแหลมคมเหมือนมีดใช่ไหม
ครับ
มีดนี่ก็ไปทำอาหาร
อ่า
ไปทำอาชีพได้ไงคือมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทางโลกหรือทางธรรม
ก็ทางธรรมอยู่แล้วครับธรรมชาติ
ทางธรรมเราก็บอกว่าขอให้ข้าพเจ้าได้รู้ซึ้งในพระธรรมของพระพุทธเจ้ารู้หนทางแห่งการพ้นทุกข์
ครับ
รู้ว่าอะไรเนี่ยเป็นกิเลสรู้วิธีกำจัดกิเลสให้หมดไป เข้าใจป่ะ อธิษฐานปั๊บเดี๋ยวมันจะทำให้เราปิ้งขึ้นมาเฮ้ย เรื่องนี้มันน่าคิด เรื่องนี้มันมีเหตุมีผล เรื่องนี้มันมีประโยชน์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราควรจะสนใจใส่ใจ
ครับ
พระเจ้าเคยเป็นฤาษีมาก่อน แต่มันไม่รอด
บางทีมันก็มี ความคิดที่ คิดมาก่อนแล้วก็อีกหลายวันหรือเป็นเดือนเหตุการณ์นี้ถึงจะเกิดขึ้น
พวกเธอไปเป็นฤาษีกันแหละไอ้พวกนี้ไอ้นี่ก็ฤาษีนี่หว่าไอ้นี่ก็ฤาษีใช่ไหม
บางที ครับ บางทีมันเห็นมาก่อนเนี่ยทางผม
มันจะมีฤทธิ์ตั้งแต่อดีตชาติมา
ทางอันนี้นะครับ ครับบางที3-4 วันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงอย่างเงี้ย
แล้วมันก็เกิดให้เราเห็น
ครับ
อันนี้อดีตชาติมันเคยทำมา
ครับ
เข้าใจป่ะพอมันเคยทำมา มันจะเป็นอัตโนมัติว่าบางอย่างเราก็รู้เอง บางอย่างก็รอปั๊บเดี๋ยวมันก็จะเกิด
ครับ
บางอย่างอธิษฐานปั๊บมันก็จะเกิด
ครับ
ตามนี้
ครับผม
เอาเหรอ อันนี้ ให้ได้เกิดปัญญา
ถวายหลวงพ่อก่อน
ให้มีบุญญานี่มาด้วยกันหมดเหรอ
สาธุ
ค่ะมาด้วยกัน
สาธุสาธุ
แต่กลับ
อันนี้สื่อไปแล้วนี่
ซื้อแล้วค่ะแต่ว่าหนูกลับมาว่าจะกลับด้วยกันไงเพราะว่าตอนวันที่22หนูก็ต้องมากับพี่สาว
สาธุ
แต่ว่าหนูกลับไป
เอาด้วย
ใส่กระเป๋าไว้
หลวงปู่ขออีกแผ่น ไปให้
อันนี้มายุ่งอะไรกับเขาอีก
อ่ะสาธุ
Yes.
ป้าเดินทาง
แล้วได้เรียบร้อย มีอะไรอีก